ฏการณ์ที่น่าสนใจคือสสหน้าใหม่ครับโดยเฉพาะจากพรรคอนาคตใหม่ครั้งนี้เข้ามามากมายหลายคนหนึ่งในนั้นคือคุณกอล์ฟครับคุณกอล์ฟธันวารินสุขพิสิทธิ์ผู้กำกับหนัง ที่ ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นสส ชูความหลากหลายทางเพศแล้วครับน่าสนใจมากว่าคุณกอล์ฟคิดว่าบทบาทตัวเองในเวทีการเมืองเป็นอย่างไรสวัสดีครับคุณกอล์ฟครับ
สวัสดีค่ะคุณสุทธิชัยสวัสดีค่ะ
ครับตื่นเต้นไหมเนี่ยที่เป็นนักการเมืองแล้วเนี่ย
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าไม่เคยทำอาชีพนี้มาก่อนเลยค่ะก็เป็นครั้งแรกเลยจริงๆค่ะ
เออฮะตอนนี้เป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์ที่เท่าไหร่นะครับ
เป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่เก้าค่ะ
ที่เก้าโอ้ ลำดับลำดับสูงมากทีเดียวนะครับไปยังไงมายังไงเขาถึงให้อยู่อันดับที่เก้า
ก็จริงๆแล้วคือมันเป็นจุดยืนและเป็นอุดมการณ์พรรคเลยนะคะที่พรรคอนาคตใหม่เนี่ยจะชูเรื่องความหลากหลายของผู้คนในประเทศไทยชูเรื่องความหลากหลายทางเพศเพราะว่านอกจากความหลากหลายทางเพศแล้วเนี่ยพรรคอนาคตใหม่ยังมีทั้งว่าที่สสที่เป็นคนใช้แรงงานนะคะว่าที่สสชาติพันธุ์
อืม ครับ ครับครับ ครับ
ว่าที่สสที่เป็นคนพิการค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยปาร์ตี้ลิสต์ลำดับต้นๆของพรรคอนาคตใหม่จึงไม่ใช่เป็นผู้บริหารพรรคนะหรือว่าเป็น
ครับ อืม อืม
คน ที่มีชื่อเสียงแต่ก็จะเป็นคนที่เป็นตัวแทนของความหลากหลายในสังคมไทยจริงๆค่ะ
ครับ อืมครับดังนั้นอันดับต้นๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีประสบการณ์ทางการเมืองอะไรทั้งสิ้นหน้าใหม่อย่างคุณกอล์ฟในการเมืองเนี่ยก็อยู่อันดับต้นๆได้เลย ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะขนาดว่ามีมีตัวแทนเป็นผู้ใช้แรงงานนี่ขึ้นอยู่อันดับสามนะคะปาร์ตี้ลิสต์อันดับสามเลยค่ะ
อ่า ครับครับฉะนั้นการเลือกของคนให้กับพรรค อนาคตใหม่ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ดูที่ตัวบุคคลดูที่นโยบายพรรคเป็นหลักเลยเพราะว่าน้อยคนคงจะรู้จักคุณกอล์ฟมั้งคนที่ยกเทคะแนนให้เนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
คือคือบอกได้เลยว่าการการที่เราทำการเมืองแบบใหม่นะคะ
ครับ
เราชูที่นโยบาย
ครับ
นะคะเราชูที่ความชัดเจนของพรรค
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนประชาชนคนไทยหลั่งไหลมาเลือกพรรคอนาคตใหม่เนี่ยไม่ได้ดูที่ตัวบุคคลแน่นอน
ครับ ครับ
ดูที่นโยบายจริงๆค่ะ
อืมอืมอืมนั่นสิแล้วคุณกอล์ฟเองล่ะเข้ามาในพรรคนี้ได้ยังไงใครชวนมาหรือว่าเราคิดเอาเองแล้วเรามาสมัครเองยังไงครับ
คือจริงๆแล้วนะคะตัวก๊อฟเองเนี่ยก็ทำหนังนะคะเป็นผู้กำกับหนังก็ทำหนังที่ พยายามอธิบายกับสังคมทำความเข้าใจกับสังคมเรื่องความหลากหลายทางเพศอยู่แล้วเราพยายามใช้หนังเป็นตัวสื่อนะคะว่าเฮ้ยสังคมไทยเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ผู้ชายกับผู้หญิงนะ
ครับ ครับ ครับ
เรายังมีความแตกต่างหลากหลายท
คีรับ
่เรายังอยู่ร่วมกันในสังคมอยู่แต่พอการทำหนังเนี่ยพอทำหนังเรื่องหนึ่งออกมาแล้วก็โดนแบนใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าปรากฏว่าก๊อฟโดนจำกัดสิทธิเสรีภาพทางการแสดงออก
ครับ ครับ
พอโดนแบนก็ฟ้องศาลปกครอง
ครับ ครับ
นะฮะจนต่อสู้ห้าปีในศาลปกครองจนหนังก๊อฟเนี่ยได้ฉาย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากการที่ก๊อฟนั่งคิดดูแล้วว่าถ้าเราใช้หนังในการที่เราจะสื่อสารกับสังคม
ครับ ครับ
และเราต่อสู้เรื่องเสรีภาพของคนทำงานศิลปวัฒนธรรมเนี่ย
ครับ
มันไม่พอเราถ้าเราจะผลักดันประเด็นนี้เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้ได้
อืม ครับ
เราจะเปลี่ยนแปลงความคิดของคนในสังคมได้
ครับ
เราต้องมีอำนาจเราต้องเป็นสส เราต้องเป็นเราต้องนั่งอยู่ในสภาเพื่อจะผลักดัน
ครับ อืม ครับ
การแก้กฎหมายผลักดันนโยบายต่างๆที่เราคิดเปลี่ยนแปลงในประเทศนี้ให้ได้เราก็ต้อง
อืม อืม
เข้ามาตรงนี้และพอเราเห็นพรรคอนาคตใหม่นะคะมีนโยบายมีอุดมการณ์ว่าเห็นคนเท่ากัน
ครับ อืม อืม
เราก็เลยมาพิสูจน์ตัวเองค่ะว่าพรรคเห็นเราเท่ากับคนอื่นจริงหรือเปล่า
ครับ
ก็เลยได้คุยกับอาจารย์ปิยบุตรอาจารย์ปิยบุตรก็ว่าก็เลยบอกว่าเราเห็นคนเท่ากันแน่นอนแล้วก็เห็นว่าก๊อฟก็มีศักยภาพ
อืม ครับ
ที่จะทำงานการเมืองได้ค่ะก็เลยสมัครแล้วก็สมัครเป็นสสพรรคนี้ค่ะ
อืม ครับ คุณปิยบุตรอาจารย์ปิยบุตรชวนหรือว่าคุณกอล์ฟเสนอตัว
ก็มีทั้งสองอย่างคือตัวเขาเองก็ตั้งใจอยู่แล้วและอาจารย์ปิยบุตรเองเราต่างคนต่างตามงานกันอยู่แล้ว
<laughs> ครับ อ่า
ก็ได้เข้าทักแชทเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยทักทักแชทเฟซบุ๊กเข้ามาแล้วก็
ครับ อืม
เริ่ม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 พูดคุยกันนะคะ
ครับซึ่งไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้เองมั้งเพราะว่าพรรคก็ตั้งมาได้ไม่ถึงปี
ใช่ใช่
อืม
ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้เองค่ะเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วทางพรรคก็มีนโยบายเรื่องศิลปวัฒนธรรมอยู่แล้วด้วยแล้วก็ก็อยู่เขาเรียกว่าเคยเข้าไปคุยเรื่องงานการพัฒนานโยบายศิลปวัฒนธรรมที่ทางพรรคอนาคตใหม่อยากจะทำด้วยเราก็เลยได้คุยกับอาจารย์ปิยบุตรเรื่อยๆมาค่ะ
อ่าอืม ครับถามก่อนไหมว่าถ้ามาลงในปาร์ตี้ลิสต์แล้วเนี่ยจะต้องทำตัวอย่างไรอาชีพเดิมยังจะทำต่อได้หรือไม่และนโยบายอื่นๆทางการเมืองความมั่นคงของพรรคอนาคตใหม่เนี่ยสอดคล้องต้องกันกับสิ่งที่คุณกอล์ฟคิดหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วนะคะการที่ก๊อฟมาทำงานการเมืองถามว่าอาชีพเรายังต้องจะต้องเปลี่ยนไปไหม
ครับ ครับ ครับ
ก็คงต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าชีวิตก็คงต้องเปลี่ยนไปแต่ก๊อฟว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย ในการทำหนังมันคือชีวิตของก๊อฟและก๊อฟตัวก๊อฟเป็นเป็นกระเทยอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะเป็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้หลีกหนีตัวตนเราเลยเราทำสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเป็นปกติ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งสมมุติว่านะคะพรรคอนาคตใหม่สมมุติว่าได้จัดตั้งรัฐบาล
ครับ อืม ครับ
นะฮะสมมุติว่าก๊อฟมีโอกาส
ครับ
ได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
ซึ่งก๊อฟก็อยากจะทำตรงนี้นะคะว่าก๊อฟอยากจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมอยู่แล้วและถ้าก๊อฟมีโอกาสได้เป็นก็อาจจะเห็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมกำกับภาพยนตร์ของกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้
ใช่ อ่า อ่า อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนรู้ลึกรู้จริงอยู่ในปัญหาของวงการภาพยนตร์วงการศิลปวัฒนธรรมอยู่แล้วตรงนี้ก๊อฟก็เลยคิดว่าเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองนะและอาจารย์ปิยบุตรก็บอกเสมอว่าอยากให้ก๊อฟเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดเพราะก๊อฟก็ตั้งเป้าว่าถ้าได้เข้าสภาจริงๆก๊อฟก็จะแต่งหญิงแบบนี้เข้าสภาค่ะ
ใช่ ครับ ครับอืม ครับ ครับ เออสวยเลยนะความหลากหลายมันจะเกิดขึ้นจริงๆเลย นะคุณคุณกอล์ฟ
ใช่ค่ะใช่
คุณกอล์ฟพร้อมจะเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมเลยนะ
ใช่ค่ะก็พร้อมมากค่ะเพราะก็มั่นใจว่านะคะคนที่เป็นว่าที่สสทั้งหมดในการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่น่าจะมีใครเหมาะที่จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเท่าก๊อฟมาก่อนนะเพราะว่าก๊อฟเองก็เป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะก๊อฟก็ทำงานตรงนี้ก๊อฟรู้ลึกรู้จริงปัญหาแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ดีก็ว่าก๊อฟเหมาะสมที่สุดค่ะ
อืม ครับ เออ อืม ครับ ครับ อืม ครับช่วงที่ไปหาเสียงเนี่ยไปหากลุ่มที่หลากหลายทางเพศเยอะไหมครับวิธีการหาเสียงตัวเองเนี่ยไปคุยกับกลุ่มนี้มากมายแค่ไหนและได้คิดว่าได้เสียงจากคนกลุ่มนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็มั่นใจค่ะว่าก๊อฟได้เสียงจากคนกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศเยอะมากเพราะว่าก๊อฟมีนโยบายที่ชัดเจนนะทางพรรคมีนโยบายที่ชัดเจนแล้วกลุ่ม
อืม อืม
แอล จี บี ที ของพรรคเนี่ยคือทั้งพรรคเนี่ยไม่ได้มีแค่ก๊อฟเป็น
อืม
แอล จี บี ที คนเดียวนะคะเรายังมีกลุ่มทีมทำงาน
ครับ
แอล จี บี ที เนี่ย ห้าหก คนนะคะ
ครับ
แล้วที่สำคัญปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่ต้นๆก็มี แอล จี บี ที หลายคนแล้วครั้งนี้ก็เป็นว่าที่สสกันหลายคนด้วยและการที่ก๊อฟหาเสียงก๊อฟก็ลงลงพื้นที่หลายที่ค่ะ
อ๋อ ครับ
ลงพื้นที่ที่ตามหน่วยงานมูลนิธิเพื่อนกระเทยไทย
อ๋ออืม
นะคะมูลนิธิเอ็ม พลัส ที่เชียงใหม่
ครับ
นะคะมูลนิธิซิสเตอร์ที่พัทยาคือเราก็เข้าไปหา
อืม ครับ
activist นะนักนักต่อสู้เคลื่อนไหวเพื่อสิทธิทางเพศอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะเราก็ไปเข้าไปคุยถึงนโยบาย
ครับ
เข้าไปคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเข้าไปถึงแนวแก้ไขแล้วก็เข้าไปหาแนวร่วมที่เราจะ
ครับ
ร่วมงานในการพัฒนาเรื่องการ ความเท่าเทียมทางเพศแล้วก็ทำความเข้าใจกับสังคมไทย
ครับอืม
นะคะเรื่องความหลากหลายทางเพศแน่นอนว่าการที่เราจะไปแก้กฎหมายเพื่อความเท่าเทียมทางเพศต่างๆเราจะแก้อย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีการแก้หลักสูตรการศึกษาและที่สำคัญต้องทำความเข้าใจกับคนในสังคมด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืมครับ แล้วก็คิดว่าคนที่ไม่ใช่ แอล จี บี ที ก็มาให้คะแนนกับอนาคตใหม่ด้วยนโยบาย แอล จี บี ที ด้วยหรือเปล่า
แน่นอนค่ะ
อืม
คนที่ไม่ใช่ แอล จี บี ที มาเลือกพรรคอนาคตใหม่เพราะนโยบาย แอล จี บี ที ด้วยเพราะว่าก็เชื่อว่าคนที่เลือกพรรคอนาคตใหม่ทุกคนก็คือคนที่รักในประชาธิปไตยที่แท้จริง
อืม ครับ
เพราะคนที่รักในประชาธิปไตยที่แท้จริงก็แปลว่าเราต้องเคารพสิทธิ์ของคนอื่นให้เหมือนเคารพสิทธิ์ของตัวเองเราต้องฟังเสียงทุกคน
อืม ครับ ครับ
เสียงทุกคนมีค่าเท่ากันไม่มีใครเสียงที่
อืม
มีเสียงคุณภาพกว่ากันไม่ใช่
ครับ
คนที่รักในประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ครับ
ก็จะให้เกียรติและเคารพในคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่า
อืม
ประชาชนหกล้านคนที่มาเลือกพรรคอนาคตใหม่เขาต้องเข้าใจเรื่องความหลากหลายทางเพศที่อยู่ร่วมกันในสังคมด้วยอยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับ คิดว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกไหมในสภาที่มี แอล จี บี ที มากที่สุด
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับ เพราะว่าประวัติศาสตร์การเมืองไทยไม่เคยเปิดโอกาสให้คนที่มีความหลากหลายทางเพศหรือ
อืม อืม
แอล จี บี ที เนี่ยได้ได้มีโอกาสเข้าไปนั่งในสภา
ครับ
ได้มีโอกาสเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
และก๊อฟก็เป็นคนแรกที่เปิดตัวด้วยความภาคภูมิใจ
ครับ
นะฮะในการที่เราจะเป็นกระเทยแต่งหญิง แล้วก็เป็นสสที่จะเข้าไปในสภา
อ่าฮะ
แล้วพรรคอนาคตใหม่ก็มีอีกหลายคนด้วย เพราะฉะนั้นก๊อฟว่านี่จะน่าจะเป็นการเปิดประวัติศาสตร์การสร้างประวัติศาสตร์การเมืองไทยหน้าใหม่เลยค่ะ
ครับ อืม ครับกฎหมายอะไรที่จะเข้าไปจะเสนอแก้โดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับ แอล จี บี ที ปัจจุบันกฎหมายนี้ พอไหมต้องแก้อะไรทันทีเลยไหมครับ
อย่างแรกเลยนะครับที่ก๊อฟมองว่าจะต้องแก้
อืม
คือตามรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยบอกเอาไว้อยู่แล้วนะคะว่าคนไทยทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันใช่ไหมคะ
ครับครับ
แต่คุณสุทธิชัยลองคิดดูสิคะว่า
อืม
ถ้าก๊อฟมีคนรักก๊อฟรักผู้ชายสักคนหนึ่งแล้วก๊อฟอยากจดทะเบียนสมรสแล้วอยู่ด้วยกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
นะฮะแล้วถ้าก๊อฟไปที่เอ่อเขาเรียกว่าที่จดทะเบียนสมรสปรากฏว่าก๊อฟจดไม่ได้นะคะเพราะก๊อฟจะมันไม่มีกฎหมายรองรับค่ะให้คนที่รักเพศเดียวกันสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้ก็แปลว่า
อืม ครับ อ่า ครับ อืม ครับ
เอ๊ะงั้นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หนึ่งสี่สี่แปดที่เป็นกฎหมายสมรสเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เอื้อให้คนไทยทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันเหมือนอย่างที่รัฐธรรมนูญบอกก็แปลว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งแรกที่ก็จะเข้าไปแก้
อ่า ครับ ครับ
จากการที่กฎหมายสมรส
ครับ
อนุญาตให้คนที่มีเพศชายกับเพศหญิงสมรสกันได้ต้องตามกฎหมายก็จะแก้เป็นการสมรสจะสามารถสมรสกันได้ไม่ว่าจะเป็นการสมรสระหว่างบุคคลกับบุคคล
ครับ อืม ครับ
และไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีรสนิยมทางเพศ
ครับ
สามารถ สมรสกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะอันนี้เป็นสิ่งแรกที่
ครับที่อืม อืม
จะทำเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมทางเพศค่ะ
ครับที่เขาแก้เมื่อเร็วๆนี้สนชผ่านแก้กฎหมายเรื่องนี้ไม่พอใช่ไหมครับต้องแก้มากกว่านั้นอีกแล้วครับ
อันนั้นไม่ใช่นะคะอันนั้นคือพรบคู่ชีวิต ก็บอกเลยว่าทางนโยบายของพรรคอนาคตใหม่เองตัวพรรคเองเนี่ยไม่เห็นด้วยพรบคู่ชีวิตเพราะพรบคู่ชีวิตไม่ได้ทำให้เราทุกคนเท่าเทียมกันพรบคู่ชีวิตทำให้เรายิ่ง
ครับ อ่า
ต่างการที่เรารักเพศเดียวกันแล้วจะแต่งงานจะสมรสกัน
ครับ
ทำไมเราไม่สามารถใช้กฎหมายสมรสของคนปกติได้ทำไมเราต้องมีกฎหมายแยกก็แปลว่ามันยิ่งตอกย้ำว่าเราแปลกและแตกต่างจากคนอื่นซึ่งก็ไม่เห็นด้วยกับพรบภาพเออไม่เห็นด้วยกับพรบคู่ชีวิตอยู่แล้วค่ะ
อ่า อ่า ครับ ครับ คู่ชีวิต ครับจากนั้นพรบคู่ชีวิตไม่ตอบโจทย์สิ่งที่คุณกอล์ฟคิดว่าควรจะแก้คือยกเลิกพรบคู่ชีวิตแล้วไปแก้ให้อยู่ในพรบสมรสปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะจริงๆพรบคู่ชีวิตก็ยังไม่ได้ผ่านเข้าไปนะคะ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าก๊อฟได้เข้าไปเป็นรัฐบาลหรือไปเป็นรัฐอะไรเป็นสสในรัฐสภาจริงๆก็ก็จะผลักดันให้ยกเลิกพรบคู่ชีวิตไปเลยค่ะเพราะมันมันมันยิ่งทำให้เราเป็นตัวประหลาดมันยิ่งทำให้เราแปลกและแตกต่างเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราเท่าเทียมกันตามรัฐธรรมนูญไทยได้ก็คือแก้กฎหมายนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หนึ่งสี่สี่แปดที่เป็นกฎหมายสมรสระหว่างชายหญิงค่ะ
ครับ อืม ครับ อืมอืมอืม อืม ครับ ครับ อ่าครับแล้วนอกนั้นล่ะมีอะไรอีกที่ต้องแก้ครับ
แน่นอนที่ต้องแก้นะคะก็คือตำราเรียนค่ะวิชาเพศวิชาเพศศึกษาวิชาสุขศึกษาเนี่ยซึ่งตอนนี้วิชาสุขศึกษาของเราเนี่ยสอนให้คนเหยียดเพศกันเอง
ครับ ครับ
นะยังสอนให้เหยียดคนที่มีความหลากหลายทางเพศยังใช้คำศัพท์ที่ผิดใช้คำว่าเบี่ยงเบนทางเพศเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเริ่มต้นนะฮะให้มีกระบวนการแก้ไขหลักสูตรการศึกษาให้เรียนรู้เรื่องเพศศึกษาเรื่องความหลากหลายทางเพศว่าเป็นมนุษย์คนหนึ่งเช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ตั้งแต่หลักสูตรอนุบาลประถมมัธยมมหาวิทยาลัยตามลำดับการเรียนรู้ค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องแก้ไขเช่นกันค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับคิดว่าเสียงพอไหมที่จะแก้กฎหมายที่ว่านี้ในสภา
ก็คิดว่าเสียงพอนะครับเพราะว่าคือพรรคอนาคตใหม่เราไม่ได้ทำงานกันแต่ละคนคนเดียวอยู่แล้วเราทำงานกันเป็นทีมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นนโยบายพรรค
ครับ ครับ อืม
พรรคเราก็น่าจะมีเสียงมากพอที่จะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันและแน่นอนถ้าก๊อฟเข้าไปในสภาสิ่งที่ก๊อฟจะทำเป็นอันดับแรกคือทำความเข้าใจกับสสทั้งหมดในสภาก่อนนะคะว่าการที่ก๊อฟเข้ามาในวันนี้ก๊อฟไม่ได้เข้ามาเป็นสีสันของสภาก๊อฟเข้ามาด้วยสิทธิเสรีภาพที่เท่าเทียมกันก๊อฟเข้ามาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเสียงของก๊อฟตัวก๊อฟก็มีศักดิ์ศรีเท่ากับทุกคนที่เข้ามานั่งอยู่ในสภาเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนค่ะว่าก๊อฟไม่ได้มาเป็นสีสันก๊อฟไม่ได้มาเล่นๆ
ครับ ใช่ ใช่ ครับ อืม อืมอืม ครับ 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 อืม ครับ ไม่ชอบคำว่าสีสันไม่ชอบคำว่าสีสันเพราะว่าเราคือสาระไม่ใช่สีสัน
อืม ใช่ค่ะก๊อฟมีศักดิ์ศรีเท่ากับว่าที่สสทุกคนในสภาเพราะฉะนั้นอย่ามาเรียกก็ว่าเป็นสีสันของสภาก็ไม่ใช่ค่ะ
อืม อืมครับแน่นอนว่าทางด้านบันเทิงทางด้านการสร้างภาพยนตร์ทางด้านเอ่อ Creative Industry หรือว่าธุรกิจอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นี่คุณกอล์ฟก็ต้องเข้าไปหาทางที่จะปรับปรุงยกระดับด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะอย่างแรกเลยก็จะผลักดันให้เกิดการแก้พรบภาพยนตร์ก่อนนะคะเพราะพรบภาพยนตร์เนี่ยพรเป็นพรบที่
ครับ
ควรจะส่งเสริมและสนับสนุนวงการภาพยนตร์ไทยแต่กลับกลายเป็นว่าพรบภาพยนตร์ฉบับนี้ริดรอนสิทธิเสรีภาพนะโดยคณะกรรมการเรตติ้งและตัวกฎหมายเองเนี่ยก็ไม่ได้เอื้อให้เกิดการพัฒนาวงการภาพยนตร์และสิ่งที่สำคัญนะคะที่ก็รู้สึกว่า
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
สิ่งที่เราควรจะตระหนักร่วมกันนะคะแล้วแก้ปัญหานี้ก็คือเราต้องรู้ว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในสงครามโลกครั้งที่สาม
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งของสงครามโลกครั้งที่สามคือสงครามโซเชียล
อ่า
สงครามคอนเทนต์สงครามที่ทั่วทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยกำลัง
อืม
แย่งเวลาของมนุษย์ทุกคนในโลกอยู่มนุษย์ทุกคนในโลกนะมีเวลาเท่ากันคือยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แต่เราใช้เวลาในการดูคอนเทนต์ในมือถือเนี่ย
อืม
กันคนละกี่ชั่วโมง
เยอะเลยอืม
และการที่เราดูคอนเทนต์เหล่านั้นมันคือการทำธุรกิจค่ะ
ครับ
มันคือการทำสงครามที่เราจะแย่งนะแย่งชิงเวลาของคนที่มีเท่ากันคือยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นศักยภาพของคนไทย
ครับ อืม ครับ อืม
ศักยภาพของ ศิลปเขาเรียกว่าสินค้าทางวัฒนธรรม
ครับ
นะคะศักยภาพของสินค้าของเมืองไทยเนี่ยสามารถสู้ระดับโลกได้หลายๆอย่างที่เราเป็น
อืม
the best of the world เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะที่เราจะพัฒนาศักยภาพการทำคอนเทนต์แล้วหาช่องทางที่จะต่อสู้ในสงครามนี้แล้วให้ได้รับชัยชนะเพราะฉะนั้นกระทรวงวัฒนธรรมนะคะและการสร้างวัฒนธรรมการดูหนังการรับสื่อที่แข็งแรงของคนไทยเป็นเรื่องจำเป็นและเป็นสิ่งสำคัญมันจะพัฒนาให้เกิดการเศรษฐกิจนะเศรษฐกิจของเขาเรียกว่าสินค้าทางวัฒนธรรมที่มันแข็งแรงและยั่งยืนและสามารถไปสู้นะกับสงครามโลกครั้งนี้ได้
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
วงการภาพยนตร์จะได้ประโยชน์อะไรจากที่คุณกอล์ฟเข้าไปอยู่ในสภา
แน่นอนนะคะสิ่งที่เขาบอกว่าการที่เราจะพัฒนาวงการภาพยนตร์ให้แข็งแรงได้เราต้องวางจากรากฐานก่อนเราต้องวางรากฐานให้คนดูเนี่ยเกิดวัฒนธรรมการดูหนังที่แข็งแรงเพื่อให้เกิดสามารถดูหนังได้มีความหลากหลายเมื่อดูหนังได้หลากหลายแปลว่าธุรกิจทางการทำหนังเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ก็จะแข็งแรงขึ้น
ครับ
นะฮะคนดูเข้มแข็งมีกำลังซื้อและสามารถดูหนังได้หลากหลาย
อืม ครับ
นะฮะอันนี้คือพัฒนาคนดูพัฒนาคนทำหนังนะต้องมีการส่งเสริมและสนับสนุนคนทำหนังนะคะอย่างครบวงจร
อืม ครับ ครับ ครับ
การนำหนัง รัฐบาลต้องต้องต้องเขาเรียกว่า
อืม
ให้ทุนในการพัฒนาการเรียนรู้การทำคอนเทนต์ของของคนทำหนัง
ครับ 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 ครับ
แล้วก็โรงหนังก็ต้องมีการเปิดพื้นที่แล้วเวลาให้กับการที่ให้หนังไทยเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากคนไทยนะคะแล้วรัฐบาลก็ต้องส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้เรื่องหนังเนี่ยอย่างแข็งแรงในคนไทยด้วยแล้วก็ต้องมีสิ่งที่ก็จะทำก็คือเปิดโรงภาพยนตร์ชุมชนให้อยู่ในทุกมหาวิทยาลัย
ครับ อืม อืม ครับ อ่า อ่าครับ
เพื่อให้เกิดการแข่งขันทางธุรกิจเพราะว่าทุกวันนี้
ครับ
โรงหนังนะครับผูกขาดการการการฉายหนังนะทำให้เราไม่สามารถ
อืม ครับ
เขาเรียกว่าหนังไทยไม่เกิดไม่สามารถสู้กับหนังฮอลลีวูดได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเรามีโรงหนังชุมชนที่มีราคาถูกกว่าโรงหนังที่ผูกขาดอยู่ปัจจุบันนี้ครึ่งหนึ่งก็มั่นใจว่าวงการหนังไทยก็จะมีคนเข้าไปดูมากขึ้น
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
นะฮะคนทำหนังก็จะมีรายได้มากขึ้นแล้ววัฒนธรรมการดูหนังจะแข็งแรงมากขึ้นเด็กที่เรียนหนังก็มีพื้นที่ในการฝึกการทำธุรกิจทำหนังเข้าโรงด้วย
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ทั้งหมดนี้จากการจะจะเกิดให้การ
ครับ
พัฒนาวงการภาพยนตร์อย่างแข็งแรงและก็ยั่งยืนค่ะ
อืม ครับ ครับมันเกิด disruption ในวงการทั่วโลกโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงานสร้างสรรค์ disruption ในที่หมายถึงเทคโนโลยีใหม่ๆที่แม้กระทั่งวงการภาพยนตร์โดยเฉพาะวงการภาพยนตร์เนี่ยถูกกระทบกระเทือนความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะไม่ทันโลกเพราะว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันมาถึงไทยช้าหรือเพราะกฎเกณฑ์กติกาที่ยังเป็นอุปสรรคเนี่ย disruption ที่เกิดขึ้นกับวงการบันเทิงภาพยนตร์เนี่ยเราจะทันได้ยังไงครับ
คือก๊อฟมองว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้นะฮะ
อืม
จะบอกว่าคนไทยไม่ทันเนี่ยก็ไม่เชื่อ เพราะทั่วโลกเทคโนโลยีมันไปเร็วมาก
ครับ อืม
และการ disruption เข้ามาแบบนี้ก็มองว่าเป็นประโยชน์นะคะการที่เราสามารถทำคอนเทนต์ออนไลน์แล้วเห็นไปทั่วโลกได้
ครับ ครับ ครับ
อันนี้มันเป็นโอกาสค่ะมันเป็นโอกาสของคนไทยด้วยซ้ำถ้าเราพัฒนาศักยภาพการทำคอนเทนต์ของเราให้แข็งแรง
ใช่ ครับ ครับ
เราก็สามารถต่อสู้กับอย่างที่เขาบอกนะครับสงครามโลกครั้งนี้คือสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยเราไม่ต้องใช้เรือดำน้ำไม่ต้องใช้รถถังแต่เราต้องใช้สมองค่ะเพราะฉะนั้นคนไทย
โอ้ครั้งที่สามเลยนะ ใช่ ใช่ ใช่อืม
ทำได้เทคโนโลยีเข้าถึงเราก็สามารถเข้าถึงได้เข้าทัดเทียมกับทั่วโลกอยู่แล้วค่ะ
อืม ครับผลงานหนังที่ดังของคุณกอล์ฟเนี่ยจนเป็นที่รู้จักไปทั่วคือ Insects in the Backyard ใช่ไหมครับแมลงรักในสวนหลังบ้านมันไปถึงไหนแล้วหนังเรื่องนี้
หนังเรื่องนี้นะคะต่อสู้ในชั้นศาลเรียบร้อยแล้วนะคะคือก๊อฟโดนโดนแบนด้วยข้อหาว่าหนังก๊อฟผิดศีลธรรมอันดีใช่ไหมคะก๊อฟฟ้องศาลปกครองจนกระทั่งห้าปีนะคะจนศาลตัดสินว่าหนังก๊อฟไม่ได้ไม่ได้ผิดศีลธรรมอันดีและสามารถฉายได้ในเรทฉอยี่สิบ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม อ่า
ซึ่งก๊อฟก็ฉายไปเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้คือคนชมไม่ได้มากมายค่ะคนก็รู้จักหนังพอสมควรแต่ก๊อฟก็ได้เข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์นะคะทั้งผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
ครับ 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 อืม ใช่
ออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมแล้วก็
อืม
นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมที่ก็เป็นผู้แสดงเองก็เป็นการสร้างประวัติศาสตร์นะคะในการที่ผู้กำกับที่เล่นหนังเองเขียนบทเอง
อืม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  ครับ
แล้วก็เข้าชิงรางวัลเองทั้งหมดค่ะ
ครับ ครับถ้ากอล์ฟเข้ามาอยู่ในสภาจะทำให้มีแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ๆที่อยากจะสร้างหนังบ้างไม่มีทุนเท่าไหร่ไม่มีใครสนับสนุนไม่มีใครรู้จักแต่เขาอยากจะเกิดได้เนี่ยเขามีความหวังมากขึ้นไหม
แน่นอนนะฮะการการการทำหนังทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
ใช้เงินน้อยกว่าใช้สมองค่ะคือก็มั่นใจว่าเด็กๆรุ่นใหม่ที่อยากทำหนัง
อืม ครับ
นะคะ
ครับ
ต้องไม่นั่งงอมืองอเท้ารอโอกาสอยู่ที่บ้านค่ะ
ครับ
เราต้องลุกขึ้นมาทำค่ะลุกขึ้นมาทำให้ทุกคนเห็นว่าเราทำได้
อืม ครับ
ลุกขึ้นมาทำให้เราทุกคนเห็นว่าคุณมีสมองแล้วสามารถ
อืม
ทำงานทำหนังออกมาให้ทุกคนเห็นได้เพราะฉะนั้นก็มองว่าก็น่าจะเป็น
ครับ อืม
role model ให้กับเด็กๆรุ่นใหม่หลายๆคนนะที่อยากทำหนังเพราะก็ทำหนังด้วยเงินทุนที่ไม่สูง
ใช่ ครับอืม
นะฮะก็ใช้ใจและใช้สมองในการที่ทำให้ทั้งโลกเห็นว่า
ครับ ครับ
สิ่งที่เราต้องการสื่อสารกับสังคมสิ่งที่เราต้องการสื่อสารกับโลกใบนี้มันมาจากความคิดของเราล้วนๆเราอาจจะใช้เงินน้อยกว่าทุกคนแต่ว่าสมอง
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดและอยากให้เด็กรุ่นใหม่นะฮะคิดตรงนี้ให้เยอะว่าทำยังไงดีเรามีเงินน้อย
อืม ครับ ครับ
เรามีสมองให้เยอะเราต้องทำให้ได้พิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าเราทำได้แล้วพอประสบความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นค่ะ
ครับ ครับ อืม อืม ครับว่าคือถ้ากอล์ฟทำได้คนอื่นก็ย่อมทำได้เพราะว่าโอกาสมาแล้วอย่างนั้นเหรอครับ
ก๊อฟทำได้ทุกคนต้องทำได้แน่ๆเพราะว่าก๊อฟไม่ได้จบภาพยนตร์มานะคะ
อืม
ก๊อฟพักรักจำก๊อฟเรียนรู้จากการดูหนังก๊อฟเรียนรู้จากการฝึกทำด้วยตัวเองก๊อฟไม่ได้เรียนหนังจากที่ไหนมาเลย
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้ากระเทยตัวเล็กๆกระเทยบ้านนอกคนนี้นะคะสามารถทำหนังได้ก๊อฟว่าทุกคนก็สามารถทำหนังได้เช่นกันค่ะ
ครับ ครับ ครับก๊อฟจะยื่นมือหรือว่าติดต่อเชื่อมโยงกับ แอล จี บี ที ที่เป็นนักการเมืองต่างประเทศทั่วโลกไหมครับเพราะผมเห็นว่าช่วงหลังก็มีแนวโน้มหลายประเทศเนี่ยรัฐมนตรีสสก็ประกาศตนอย่างเปิดเผยว่าเป็น แอล จี บี ที ซึ่งครั้งนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสสำหรับเมืองไทยที่จะมีคนอย่างกอล์ฟที่ประกาศว่าเป็น แอล จี บี ที อย่างเปิดเผยสำหรับการเมืองระดับโลกเลยนะครับ
ค่ะคือตอนนี้ข่าวจากหลายๆสำนักที่เป็นข่าวภาคภาษาอังกฤษจากทั่วโลกเนี่ย
อืม
ก็ให้ความสนใจในการที่ก๊อฟสามารถสร้างประวัติศาสตร์คนไทยสามารถสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันในการมี
ครับ อืม
สสกระเทยแต่งหญิงคนแรกเข้าสภาในครั้งนี้ก๊อฟคิดว่าก็จะใช้โอกาสนี้แหละค่ะเชื่อมต่อกับ
ครับ ครับ
รัฐบาลประเทศต่างๆที่มีสส
อืม
แอล จี บี ทีนะที่เปิดตัวด้วยเช่นกันก็ว่า
ครับ
ในอนาคตก็น่าจะมีโอกาสไปพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานร่วมกัน
อืม ครับ ใช่
ในระดับนานาชาติในระดับ international กับประเทศต่างๆได้ค่ะ
ใช่ อืม ครับคุณก๊อฟช่วยวิเคราะห์สั้นๆที่ว่าปรากฏการณ์อนาคตใหม่ที่เกิดขึ้นท่ามกลางความแปลกใจของคนว่า พรรคนี้เพิ่งตั้งมาไม่ถึงปีสามารถจะได้ที่นั่งถึงแปดสิบกว่าที่นั่งผิดความคาดหมายของทั้งหมดเลยเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรบ้าง
ก็ว่าเหตุผลหลักๆเลยนะคะที่คนหลายล้านคนนะคะให้การสนับสนุนแล้วก็เลือกพรรคอนาคตใหม่
อืม ครับ
น่าจะมาจากเหตุผลเดียวเลยค่ะ
ครับ
คือคนเหล่านั้นเชื่อในระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง
ครับ
เชื่อว่าคนไทยเท่ากัน
อืม
เชื่อว่าคนไทยเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้
ครับ ครับ
เชื่อว่าทุกคนอยากมีอนาคตใหม่
อืม
เชื่อว่าทุกคนอยากก้าวข้ามความขัดแย้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าทุกคนที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยอย่างที่แท้จริง
ครับ ครับ ครับ
นะไม่ว่าจะเป็น New Voter คนรุ่นใหม่นะที่เกิดขึ้นมาแล้วก็เข้าใจถึงนโยบายที่พรรคอนาคตใหม่ได้นำเสนอซึ่งแน่นอนหัวใจของพรรคเราเราพูดเรื่องเดียวค่ะเราต้องเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยการวางรากฐานความเข้าใจเรื่องความเท่าเทียมกันของคนที่มีความหลากหลายที่อยู่ในสังคม
อืม ครับ อืม อืม ครับ ครับ
และเราเชื่อเรื่องหลักการว่าคนไทยเท่ากันไม่มีใครที่จะมีเสียงดังไปกว่าใคร
อืม ครับ
นี่คือหลักการที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นคนที่รักในประชาธิปไตยคนที่เชื่อนะในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศร่วมกัน
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็เลยมาร่วมมือร่วมใจนะคะในการเลือกพรรคอนาคตใหม่อย่างท่วมท้นในครั้งนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ
อืม ครับ ครับมีคนปรามาสว่าโอ้ยเด็กใหม่ๆหน้าตาใหม่ๆประสบการณ์เรื่องการเมืองก็ไม่มีบริหารก็ไม่เป็นเนี่ยจะมาทำงานได้หรือ
คือ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าใช่ค่ะ
อืม
พรรคอนาคตใหม่ต่อว่าที่สสพรรคอนาคตใหม่ไม่เคยมีใครเป็นสสมาก่อน
ครับ
ไม่เคยมีใครทำงานการเมืองมาก่อนถูกต้องแต่ก็ว่ามองว่าเป็นข้อได้เปรียบนะคะเพราะเราเข้ามาเนี่ยทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองอยู่แล้วไม่ว่าด้านไหนด้านหนึ่งทุกคนเป็นตัวแทนของประชาชนทุกหมู่เหล่าอยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
และทุกคนมีประสบการณ์ในการทำงานของตัวเองให้ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
ครับ
และสิ่งที่สำคัญเราไม่ได้มาเล่นการเมืองค่ะถามว่านักการเมืองหลายๆคนเข้ามาเล่นการเมืองเคยทำงานของตัวเองอาชีพของตัวเองแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตมาบ้างหรือเปล่า
อืม ครับ
การที่จะมุ่งแต่มาเล่นการเมืองอย่างเดียวเพราะว่ามันไม่ไม่มีประโยชน์สำหรับการที่พัฒนาประเทศเราไม่ได้มาเล่นการเมืองพรรคอนาคตใหม่ทุกคนเข้ามาด้วยประสบการณ์ชีวิต
อืม ครับ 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 ครับ
นะคะด้วยต้นทุนที่ทุกคนมีแต่ก็มั่นใจว่าความเป็นหน้าใหม่
อืม ครับ
เราจะไม่ได้เล่นการเมืองแบบเดิมเราไม่ได้มาเล่นการเมืองเราเข้ามาทำงานเพื่อประชาชนคนไทยจริงๆก็ว่านี่เป็นข้อได้เปรียบค่ะ
อืม ครับ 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 ขอบคุณมากครับ และขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ และขอให้กำลังใจในการทำงานในบทบาทของนักการเมืองจากที่เราเป็น ผู้ที่อยู่ในวงการภาพยนตร์มา และผมก็เชื่อครับว่าสิ่งใหม่ๆเหล่านี้จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจนะครับ ขอบคุณนะครับคุณกอล์ฟครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณสุทธิชัยขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี